หลุดปุ๊บ
นะมันส่งเองเห็นไหมก็ค่อยๆขึ้นต๋อง
น่าจะหลุดอะไรลูกมะพร้าวทำอะไรแกงกะทิปลากายเหรอ
เออใช่เขาได้มะพร้าวได้กะทิแล้ว
โอ้โหโจเลย นี่หิวแม่งเลย
หิวเลย
โอ้โหแป๊บนึงครับ ขอภาพสวยๆนะครับ
อ่าเออ
สุดจริง
น้ำเท่าเดิมน้ำเท่าเดิม ที่แกะเชือกก่อน ไป สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยครับผม วันนี้เจอกับผมอีกแล้วต้อมคนมาหากินนะครับตอนนี้เจอกันตอนหกโมงกว่าๆ <laughs> เฮ้ยสายแล้วไปเดี๋ยวเรา
สายมากสายเป็นอย่างมาก
ไปดูเบ็ดกันครับผม ก็ลงเบ็ดไว้เมื่อวานวันนี้เป็นปลากระดีนะครับเหยื่อไปลุยๆครับ นี่ก็กะว่าปลากายซะแล้วไม่กิน กินเหยื่อไป กินได้ไง
สูบซัก
สูบสอยไง ลูกเหยื่อเราไม่เหลือซากกับตัว เก็บผักบุ้งแกงไหม <laughs> ยอดขาวๆสวยๆนะ ยอดบวบๆสวยๆ นี่มันกดคันอะจอย ดุบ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 หนักๆอย่างเงี้ยมัน ไม่แน่นะอาจจะเป็นปลากายเฮ้ยแต่ว่าตัวนี้ใส่ปลาหมอนี่ว่ะ ใส่ปลาหมอไว้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผ่านก่อน ยังไม่ยก แกะเชือกก่อนแกะเชือกก่อนนี่มีลีลา
อืม ลีลาที่หนึ่งครับ
ลีลาลีลาไปยัง
โอ้ จมไปแล้วจมไปแล้วจมไปแล้วโอ้บุ้ย
เฮ้ยจม อู้ตัวไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่น้ำน้ำบุ้ยไม่เยอะ
อืม หายละเห็นแวบๆเห็นแวบๆว้า
ปลากลายปลากลาย
ได้หนึ่งตัวที่น้าผอม ว่าเฮ้ยเอาเอามาทำเอามาขูดเนื้อแม่งเลยแกบอกงี้
อ่า
เราก็ได้ตัวเดียวซะด้วย
หลุดปึ๊ด หลุดปึ๊ด
นะมันส่งเองเห็นไหมพอค่อยๆขึ้นต๋อง
น่าจะหลุด <laughs> อะไรลูกมะพร้าวทำอะไรแกงกะทิปลากายเหรอ
<laughs> เออใช่เขาได้มะพร้าวได้กะทิแล้ว
โอ้โหโจะเลย อย่าไปหาอะไรไปใบยงใบยอข้างหน้าแล้วกัน
<laughs> เฮ้ยแต่ใสสวยนะ
อืม
มีลีลาด้วยนะ
อืมยกโชว์หน่อยยกโชว์หน่อยครับโอ้โห สวยงาม
สวยสวยงาม
ขาวจั๊วะ
งามงาม หนึ่งแต้ม
อันนี้
วันนี้ เฮ้ยยังไม่ยังไม่มียังไม่มีคำว่าแห้วสำหรับเรานี่
อื มกะแห้วแล้วครับ
ยังโม้ยังโม้ยังโม้ ไป
ไปครับอย่าหาเก็บผักบุ้งก่อน
<laughs> เอาอยู่ดิ ดึบๆอ่ะผมมัดหนังยางไว้ ไซส์ไม่ใหญ่มั้งตัวนี้
เอาแล้วครับ
ไซส์ไหน
เราหอด
มันกินหนังยางผมไม่ขาดไง อู้ใหญ่อยู่นี่วะ มันกินหนังยางไม่ขาดด้วยอ้าว ไซส์ไหนไซส์ไหน
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ ปลาคล้าวอีกแล้ว
สุดท้ายก็มาได้
ปลาค้าวอีกแล้วจ้าเช้านี้ปลาค้าวยามเช้า นี่หิวแม่งเลย
หิวเลย
โอ้โหแป๊บนึงครับ ขอภาพสวยๆนะครับอือหือโจ
โอ้โห แจ๋ว
สวยงามพระรามแปด
ใสสวย
ครับ
สรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณี
อ่าเออ
สุดจริง
สิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา
อันนี้ปลา
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปลาลำคลอง ไม่ใช่ปลานา
อ่าปานาติปาตา
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุ้ยหางแดงด้วย
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
โอ้
สุราเมรยมัชฌะ
สุรา
ปฐานา
ได้ปลาไปแก้มสุราได้ปลานาไปแก้มสุราแล้ว
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มาเจอวัน
ปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติ
เอ้ยมาเจองานศพซะด้วย
หัววุ่น
นะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
จบ พี
ขอบคุณ
โจ๊ะครับได้ปลานาไปแก้มสุราเมระยะมัชชะแล้วจ้า
สวยครับ ตัวไม่ใหญ่ วันนี้วันพระเอ้ยพระเขาสวด
ปล่อยครับเราขอปล่อยนะเราปล่อยนะครับปลานาเราปล่อยไปแล้วอย่ามาว่ากันนะครับ
อุ้ย ไปดีกว่าครับ ไปแล้วครับ <laughs> เราเอาแค่สองตัวพอ
อันนี้ อันนี้ปลาแม่น้ำครับอันนู้นเมื่อกี้ปลานา
<laughs> โอเค
ครับ
แจ๋วครับ
อ้ายปลากดเหลืองปลากดเหลืองครับ
อ่า
ปลากดน้อยครับ
เหลืองเหลือง เหลืองเอาไปเนาะ
เอาไปครับเหลืองเอาไปถ้าหางแดงตัวเล็กเราจะปล่อยครับถ้าไซส์ไม่ถึงโลนี่คือเราปล่อย
ได้
ปล่อยนะมันก็ถ้าไม่ได้จริงๆถึงจะแบบว่าเอออยากกิน
เออเขาค่อยหยิบไป
ก็จะเอาไปกินแต่ถ้าแบบเราได้ตัวใหญ่แล้วนี่เราได้ตัวใหญ่อย่างนี้แล้วเราก็จะปล่อยมัน ไม่ได้อะไรแล้วก็คือเผื่อไว้วันข้างหน้ามั้ง
นี่ เออข้างหน้า
ทำนา ทำนายังมีนกมีหนูกิน
เออ
แล้วปล่อยปลามันเกี่ยวอะไรกับนกกับหนูวะ
<laughs>
ไม่รู้ครับ
ก็เหมือนก็เหมือนว่าทิ้งข้าวโรยไว้ทิ้งข้าวอะไรข้าวเรือ
อันนี้ครับ งง
อย่างฮา
สุภาษิตอะไรก็ไม่รู้
นะ สามแต้มครับวันนี้เข้าบ้านแต่ยังเหลืออีกสองสามคันจบถ้าไม่มีก็เจอกันที่นู่นครับผมไป
ไป
มาครับถึงที่จอดเรือเราแล้ว ก็ได้อยู่สามแต้มนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สวยๆนะครับ เดี๋ยว อ่ะต้องขอลำลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ ยังไงอย่าลืมแวะเข้าไป จอยนักล่าท่าจีนกันด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ